สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC แม่สุภาพครัวลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะ มา ปะตำหนัก อาจารย์สนชัยครับพี่น้องครับ ปู่ครับปู่อาจารย์สนชัยครับตำหนักครับทางเขาหน้าบ้านเพิ่นตอนนี้ครับ ทางเขาหน้าบ้านก็บ่อยากเรียบร้อยปานใดครับเพิ่นกำลังเฮ็ดท่อระบายน้ำใหม่ครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมาแล้ว น้ำระบายบ่ได้เฮ็ดให้มันท่วมอ่างครับพี่น้องครับ หาตามลุงตู่มาเบิ่งตำหนักพระอาจารย์สนชัยครับพี่น้อง ทางเขาก็สิประดับประดาด้วยนี่นะครับนี่ โอ้เรือพญานาคบ่ครับนี่ ผมบ่แม่นเรือเนาะ พญานาค เขียวพญานาคขาวครับพี่น้องครับพญานาคทอง เป็นบ่อเลี้ยงปลา ตำหนักก็สิมีแต่พญานาคส่วนมาก ตอนนี้ นำพาแม่สุภาพมาถึงตำหนักแล้วกำลังจะไปถวายเทียน เข้าพรรษาให้ปู่ครับวันนี้ครับ มื้ออื่นก็จะไปถวายให้วัดครับ ก็จะไปถวายให้วัดก็ มาถวายให้ปู่ปู่นี่คือ เป็นปู่ที่ เวลาวงเปิดวงปิดก็เอาปู่นะครับนี่ปู่อาจารย์สนชัยนะครับ ไป สักการะบูชาครับพี่น้องครับเป็นอาจารย์เป็นครูครับ ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้ว
โอ้ว่ามันก็จังซั่นละ
นี่
บ่จักว่าเจ้าของเขาติ
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับจมอย่างเนาะเฒ่าๆแก่ๆจมอย่างอีกแล้วนี่
สวัสดีค่ะ อันแม่ยายสีแล้วว่าเราเมียก็เลยว่าบ่จักว่าเจ้าของเขาติ
แล้วเมีย
มันนุ่มไปนานี่
เออ คิดย้อนหลังเนาะ
เออ
คิดย้อนหลังมันคือว่าข้าวเดียวมันคือเฒ่าแล้วครับเนี่ยสวัสดีครับคุณแม่แต๋วบ่ครับเนี่ยครับผม
สวัสดีค่ะ
แต๋ว อาจารย์ไปไสแล้วครับ
อาจารย์แล้วกำลังสิออกมา
โอ
เรากำลังเขียนคิ้วอยู่
้
อาจารย์
นี่โอ้
อาจตื่นแล้วล่ะแต่งตัวแล้วล่ะแต่ว่า
ปาอำนาจมีของดีมาฝากพ่อปาอำนาจครับเนี่ย
เขียนคิ้วเขียนตาอยู่
บ่ว่าสิเป็น น้ำปลาร้า
อันเจ้ามีอันต้นอันนั้นบ่ต้นนั้นต้องมันสั่งบ่
ปากแดงบ่ว่าสิเป็นโสมครับนี่
กระทั่งมันสั่งมันซื้อทุกอย่างได้หมดแต่
มื้อนี้
บ่หักเอา
คุณนายแม่มีเทียนเล่มใหญ่ครับนะครับ
แม่ เออ
บักใหญ่แล้วมาถวายปู่สวยงามอลังการครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับพี่น้อง นี่
ปลูกไว้
หนึ่งคู่ครับ ชมเยี่ยมชมเยี่ยมชมครับพี่น้อง
ก็ไปเสียบเสียบ
ตึ้งโอ
มันตายแล้วแต่ปีกายนี่เจ้าของช่วงแดดๆ
้ งามงามงามครับพี่น้องครับนี่
เออนั่นละเอาง่าเสียบล่ะ
แม่นธรรมดาชุดละ 2,000 มาเลยครับเนี่ย
ช่วงมันตายปีกายนี่เจ้าของบ่ได้อยู่บัดนี้เขาเลยมาไถออกตะกี้กับปลูกงามมาสั่น
นักสวยครับพี่น้องเทียน
อันนี้มันหยังก่อนนี่ เจ้าว่าหยังก่อน
นะเทียนแกะสลักครับ
โอ้เทียนแกะสลัก
คู่เท่าไหร่คู่ละ2,000
คู่ละ2,000กว่า
ครับ นี่ มื้อนี้ก็สิมา พร้อมลูกชายใหญ่ครับมื้อนี้ครับคุณนายแม่พาลูกชายใหญ่มา
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดบุญนำปู่เข้าพรรษา
เฮาก็ต้องเอาของใหญ่ตัวมันจั่งสิได้ใหญ่
ครับ ใหญ่ไหมครับ มารางวัลมีแต่เราจะได้รางวัลใหญ่ๆเนาะเฮ็ดบุญก็ต้องเฮ็ดบุญใหญ่ครับ
จ้า เออนั่นล่ะนั่นสิไปเสียบนั่นล่ะแม่ขอบคุณมากอย่าลืมเด้อ
ต้นหยังเกาะทองมันทั่ง
ต้นทองพันสัง
<laughs>
ผู้ลางคนสิบ่ฮู้จักเด้จนว่าเฒ่าตายซื่อๆก็บ่จักเด้ว่าทองพันสัง
เออ เอ้าบ้านคุณแม่ตายหมดเลยบ่
ตายแล้ว
โอ
ช่วงปี้กายนี่เขาก็เลยไถนั่นเด้
แต่ก่อนบ้านคุณแม่เนี่ยพุ่มใหญ่เด้
เขาไถออก
ซ่า มัน
มากับลูกชายใหญ่ครับลูกสะใภ้ใหญ่มื้อนี้ครับมานำกัน 4 คนกับลุงตู่กับแม่สุภาพครับนะครับ
ผู้ใดบูชาดูๆนี่ต้องเอาต้นนี้บอกอะไรก็แม่
ปลูกอ้อมเต็ม
เพราะว่ามื้ออื่นสิบ่มีเวลานะครับมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดบ
เกิดน้ำนอน
เสียบเสียบุเออ
ญครับเฮ็ดบุญตามวัดตามวาครับเพิ่นว่าครับพี่น้อง
ใจกว่านี่เขาจะไถอยู่
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลครับพอมีเวลาไปทำบุญครับ
แต่กี่ก็งาม นี่ต้นนั่น บัดนี้มันก็มีต้นอันนี้อยู่นี่
เสียไปหมด
อันนี้มีอยู่ต้นอยู่รอบศาลพระภูมิหน้าบ้านนั่นั
อ นนี้ก็มีอยู่แต่ว่า
อืม
ปูเฮาเราบ่ได้เอาเขาแต่ว่าคันคนบ่มีแต่เราเอาเขาเอาแต่อันนี้
อันธรรมดากะคันบ่มีอันนี้เอาแต่อันนั้น
แม่น
อืม
แต่กี้ข่อยก็เก็บแต่อันนี้ล่ะ
เออ
อืม
อย่าลืมนะลุงตู่นี่ต้นพ่อพัน
ครับผม
เอาไปใส่รถไว้
จัง
เอาไปไว้รอรถมันยังสิบ่ลืม
นะ นี่ละเอาเดี๋ยวเอาไว้ให้
ฮะ รู้แล้วเราโทรบอกไปมาดิ
ฮะ
เราเขียนแล้วล่ะแล้วก็สิ
เขียนคิ้ว เขียนคิ้วยังอีกบาดนี้
แต่งตัวเขียนคิ้ว
<laughs> ว่าไปอีกละ
มึงออกมาเดี๋ยวนี้แน่หมดใจภาพกำลังมาหอดวางที่
ก็บรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับลมพัดบีบีครับมื้อนี้ฝนตกดีบ่คุณแม่นะคุณแม่
โอ้ยนี่มันตกตลอดเด้นี่มัน
สวัสดีค่ะแม่ยายแปง
ก็เหยียดได้นี่
หมานบ่เจ้า
บ่
หมานบ่เจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
หมานโพดหมานโพ ขอบคุณแม่ยายขอบคุณแม่ยายปีสิเฮ้ยเราสั่งว่า
มายามใดได้กินยามนั้นข้าวปุ้นนี่ครับ
เรารู้จักเด้ขันแม่ยายภาพมาก
หรือว่าเฮ็ดซุมื้อบ่ข้าวปุ้นนะ
โทรศัพท์เมื่อวาน
มายามใดสิบ่พลาดครับข้าวปุ้นของแซ่บ
นี่ ไม่ภาพเอา
แซ่บนัว
แต่นู่น
สวัสดีครับคุณนายลำพานนี่สะใภ้ใหญ่สะใภ้ใหญ่ครับ
วันก็ได้เอาสวัสดีค่ะ
จวดจ้านครับ
เอา ก็เอามาหรือว่าเป็นสี ตูดมาจังไหนเอากระเป๋าออก
นะ
จักหน่อยกัน
อะไรอะไร <laughs> เอาดูตำส้มตำแซ่บดูคือว่าตำส้มตำแซ่บตำส้มตำนัวตำมาดู
ตูดมันอยู่ยังไงกัน โอ้ยเราเดี๋ยว
เบิ่งคลิปใดก็เห็นตำส้มตำ
กินเนี่ย
<laughs> หรือเบื่อแล้วบ่
ขนาดหนังข่อยบ่ดีข่อยยังเสียกินสิ
อืม
สารเคมี
เออ <laughs>
อีนี่มันบ่
ว่ากินนักเทียกะลำนี่สดๆนี่
อืม
ไม่ใช่กูไปกิน
มันต้องแช่น้ำเลยแม่
แต่ว่าเขาพวกได้เป็นข้อพอข้อยังก็ให้กิน
มันต้องแช่น้ำใส่เกลือ
อืม
แซ่นี่เดี๋ยวเราก็แซ่กินได้นั่งนั่งเอานั่งสวยได้แป้งนั่งยาอยู่ใส่เอาบอกกันกินแล้ว
ขาเชื้อ แล้วก็นั่งเอามาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณแม่
แผนกบริการก็สุดยอดนะครับเนี่ย
โอ้ยหมู่บ้าน
ว้าย
บ้านหลายคืออย่างเนี้ย
นกอิหยังล่ะ
ค่ายากบ้าน
คือนกแก้วนั่นน่ะ
เอาหยังก็
อืม
36กันสิ36เขาได้100เดียว
คุณแม่ก็ซื้อหน่อยปกติคุณแม่ซื้อพันคูณพันนี่มันคือซื้อหน่อย
ได้ไปที่
อ๋อเราก็เล่นหน่อย
<laughs> ฮะ
เราเล่นหลาย
คุณนายแม่ถามแหน่
ซื้อไปละ5,000
เป็นหยังคือซื้อหน่อย100ปกติคุณแม่สิซื้อพันคูณพันเด้ฮะ
ซื้อประชด ซื้อประชด
ฮะ
ซื้อประชด
ซื้อประชดซื้อบ่
เออ
<laughs> หมายความว่าจั่งใดซื้อประชดนี่ <coughs> ตอนนี้ทาปูอยู่ครับพี่น้องครับ ขอเยี่ยมชมบรรยากาศข้างในสักหน่อยนะครับ เด้อไปนะครับ แต่งตกแต่งด้วยกันครับนี่นี่แต่พญานาคครับ เย็นนะครับตัวนี้ครับเป็นว่างครับคล้ายๆเป็นว่างครับ เย็นครับเข้ามาโอ้เย็นลมเย็นครับพี่น้องครับนี่ เย็นโจยๆครับเนี่ย ของขลังหลายครับ ของอาจารย์สนชัย ปู่สนชัยครับเนี่ย โอ้สวยงามครับ นี่ มีไส้ครับนี่ไส้เงินไส้ทองครับพี่น้อง บูชาค้าขาย389ครับ พญานาคเก้าเศียรวัดป่าสวรรค์คงคาราม โอ้งาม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 ครับ นะ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับนะครับ มาแล้วมาแล้วมากินข้าวปุ้นก่อนครับพี่น้องครับ กินข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ ตอนนี้มีอย่างหลายครับทางอาจารย์ปูสนชัยครับกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องครับ โอ้เคยได้กินน้ำแก้วใหญ่เลยคุณแม่
มาเด้อพี่น้อง
ชา
ครับผม
บักแข้ง
ชามะแข็ง
ชาผงบักแข้งชาผงบักแข้ง
ว่าย ว่าไปเลย
ชาผง บักเขือพวงเพิ่นเอิ้นน่ะ
โอ
แก้เบาหวาน
้ โอ้
แต่ไฟให้กินซองหนึ่งเนี่ยกินเบิดมื้อ
ครับ
นั่นเพราะฉะนั้นพากิน
โอ้
ของดีมีหน่อย
<laughs> เออ แซ่บแซ่บตัวไหน
ไปกินไหมค่ะ
ครับผม มาพี่น้องกินข้าวปุ้นครับน้ำยายังเนี่ย น้ำยาปลาทูบ่
น้ำยาป่า
ปลาทู
ไปได้ปลาแซ่บบ่
ถ้ามาคันสไตล์ของข่อยนี่นัวกว่านี้จักหน่อยนัวเข้มข้นเนี่ย
นี่ นัว นัวนี่คือเข้มบ่นัวนะครับ
บ่นัวเข้มข้นปลาทู
โอเคครับพี่น้องสำหรับบรรยากาศลมเย็นช่วยๆอยู่ตำหนักพระอาจารย์สนชัยฝากพี่ฝากน้องมาสักทีก่อนครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อครับเด้อ ขอบคุณแล้วครับที่เสียสละเวลาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อจวดๆครับเจอกันคลิปหน้า